สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม ช่างหนุ่มประธานสุธรรมากลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่ทิ้งช่วงไปเป็นเวลา สักครู่ใหญ่ๆเลยนะครับผมสำหรับคลิป honda prelude คันนี้นะครับก็ไม่ได้ไปไหนนะครับผมก็ ติดโน่นติดนี่ นิดหน่อยนะครับผมก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาตัดต่อนะครับผมแต่ ก็มาแล้วนะครับผมมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะครับผมงั้นมาต่อกันเลยนะครับผมกับคลิป honda prelude season สองเวอร์ชั่นสามนะครับผมเป็นคลิปที่สามแล้วยังไม่จบขั้นตอนนะครับคุณผู้ชม ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนขัดสีโป๊แล้วก็พ่นสีรองพื้นนะครับผม ที่ฉีดไปก่อนหน้านี้คือผงถ่านนะครับผงถ่านผงดำไกด์โค้ดแบบชนิดกระป๋องสเปรย์นะครับผมของ เอช พี Body นะครับผม ขั้นตอนการขัดสีโป๊ก็จะมีหลากหลายวิธีนะครับแต่ว่า ในขั้นนี้นะครับผมจะใช้เทคนิคแบบนี้นะครับผมผมใช้กระดาษทรายกลมนะครับกระดาษทรายกลมขัดกับเครื่องขัดนะครับผม เบอร์แปดสิบนะครับผมเพื่อจะขัดเปิดหน้าออกไปก่อนนะครับผมเพื่อให้ ให้ประหยัดเวลาในการขัด ในการขัดลองกับ ล็อกมือหรือว่าไม้ขัดต่างๆนะครับผมก็ผมก็ใช้เทคนิคการปั่นหน้าออกไปก่อน ระดับหนึ่งนะครับผมเพื่อให้ประหยัดเวลานะครับเพื่อให้รวดเร็วต่อการทำงานนะครับ การขัดเครื่องไม่สามารถที่จะขัดจบด้วยเครื่องได้เลยนะครับผมเพราะว่าเครื่องเอ่อไม่สามารถที่จะขัดปั่นให้เรียบได้นะครับผมต้องอาศัยขัดมืออยู่ดีนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ต้องขัดด้วยมืออยู่ดีนะครับผมคือการขัดเครื่องจะเป็นการขัดขึ้นรูปทรงแบบคร่าวๆนะครับผม ก็นี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่ขัดเบอร์แปดสิบไปแล้วนะครับก็เช่นเคยครับเพื่อให้เห็นแนวทางในการขัดก็ ฉีดผงถ่านอีกรอบนึงนะครับผม ถ้าไม่มีผงถ่านแบบนี้ก็ ใช้สเปรย์สีดำก็ได้นะครับแต่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่สเปรย์สีดำนะครับคุณผู้ชมมันคือสเปรย์ผงถ่านสเปรย์พวกนี้สามารถที่จะ เช็ดล้างออกได้โดยง่ายนะครับถ้ามันไปติดบริเวณชิ้นงานอื่นนะครับผม ก็ฉีดให้ทั่วต่อไปก็เป็นการขัดละเอียดนะครับผม โอ้ยไม่ใช่สิคุณผู้ชมผมขอโทษที <laughs> ยังยังยังไม่ได้ขัดละเอียดยังขัดหยาบอยู่แต่ว่าเป็นการขัดแต่งด้วยมือก่อนเอ้ยช่างหนุ่มไปแล้ว <laughs> เป็นการขัดหยาบอยู่แต่ว่าเป็นการขัดแต่งด้วยมือนะครับผมด้วยล็อกมือตัวยาวนะครับ แบบนี้นะครับผมใช้กระดาษทรายเบอร์แปดสิบ นะครับเบอร์แปดสิบของ สาม เอ็ม เป็นการขัดแห้งนะครับผมเพื่อขัดแต่งหน้าสัมผัสให้เรียบเนียนตั้งตั้งสันไล่คลื่นอะไรต้องขัดหยาบด้วยมือในขั้นตอนนี้นะครับผม คลิปก็ผมก็จะพยายามนะครับพยายามรวบรัดนะครับให้มันสั้นและกระชับแต่ว่ามีเนื้อหาที่ครบถ้วนนะครับคุณผู้ชม ก็ไล่ขัดไปนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการขัดน้ำอ่ะ <laughs> ทำไมหลายขัดจังช่างหนุ่ม <laughs> ขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์แปดสิบแล้วนะครับ ก็ได้ความเรียบในระดับหนึ่งต่อไปก็เป็นการขัดน้ำนะครับการขัดน้ำก็จะไล่เบอร์กระดาษทรายขึ้นมาอีกนะครับเป็นเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับการไล่กระดาษทรายนะครับการไล่กระดาษทราย ไม่ควรนะครับไม่ควรจะให้กระดาษทรายข้ามเกินหนึ่งร้อยนะครับ เมื่อตะกี้รอบรอบที่แล้วเราเอ่อ ขัดด้วยเบอร์แปดสิบนะครับรอบต่อมาก็คือใช้เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบหรือไม่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมหรือไม่ก็หนึ่งร้อยแปดสิบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ที่ไล่กระดาษทรายตามเบอร์แบบนี้ก็เพื่อนะครับเพื่อจะให้ลบรอยเส้นกระดาษทรายเบอร์ก่อนหน้านั้นได้ง่ายและ ลบให้หมดอ่าไม่ให้ไม่ให้เหลือรอยกระดาษทรายที่หยาบเกินไปบนชิ้นงานนะครับ พอได้หน้าชิ้นงานสัมผัสที่เรียบแล้วนะครับ การขัดกระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยต้องได้หน้างานที่เรียบได้รูปได้ทรงแล้วครับผมต่อไปนะครับก็จะมาขัดละเอียดนะครับด้วยกระดาษทรายเบอร์สองร้อยสี่สิบนะครับก็จะกระโดดขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ขัดเบอร์สองร้อยยี่สิบก็จะพอแล้วนะครับผมสำหรับการขัดสีโป๊นะครับ ก็สีรองพื้นนะครับสามารถที่จะกลบรอยเบอร์กระดาษทรายสองร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบอะไรแบบประมาณนี้นะครับ <laughs> ได้นะครับผม ก็ไล่ขัดรอยกระดาษทรายไปนะครับผมก็ยังลองวัสดุลองขัดหน้าแข็งอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนเว้าส่วนโค้งก็ต้องมีฟองน้ำมาเสริมบ้างนะครับ เนี่ยนะครับผมก็ค่อยๆไล่ขัดไปสุดท้ายนะครับ ส่วนบริเวณที่ที่จะเป็นที่เป็นสีตัวรถที่ไม่ใช่สีโป๊นะครับ ก็ใช้เบอร์หกร้อยลูบไปนะครับ เพื่อจะเอาไว้เป็นพื้น ไว้พ่นสีรองพื้นทับหน้าไปนะครับผม หลังจากขัดฟองน้ำเสร็จก็ยังเหลือตามขอบตามมุมนะครับ ก็มาฉีกกระดาษทราย แล้วก็พับ ขัดตามขอบตามมุมเพื่อจะเก็บเศษของสีโป๊ที่อาจจะหลงเหลืออยู่ ก็พยายามนะครับ ขัดให้ขอบเนียนขอบกลม ส่วนไหนที่มีขอบเกินของสีโป๊นะครับ ก็ขัดเก็บให้หมดนะครับผม หลังจากนั้นก็ล้างทำความสะอาดติดกระดาษกาว เตรียมพ่นสีรองพื้นได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ คลิป honda prelude คันนี้ทุกขั้นตอนนะครับผมได้ความอนุเคราะห์สนับสนุนจากบริษัท แอล เค Auto หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับผมสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อจะมาลงที่รถคันนี้นะครับผมทุกขั้นตอนเลยนะครับผม ยกเว้นสีจริงนะครับ <laughs> ขั้นตอนนี้เป็นการพ่นสีรองพื้นนะครับ ก็จะใช้สีรองพื้นของ เอช พี Body นะครับผม สีรองพื้นของ Body นะครับ มีสามเฉดสีนะครับคุณผู้ชมก็จะมีขาวดำแล้วก็เทานะครับ แต่ว่างานนี้ที่ เอช พี Body ได้ส่งมาให้ก็คือเป็นสีเทานะครับผม อัตราส่วนผสม สี่ต่อหนึ่ง นะครับ ทินเนอร์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชม หลังจากเปิดฝากระป๋องก็ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ เพราะว่าเขามีเนื้อข้น เนื้อข้นมากเลย พยายามตีคนให้เข้ากันก่อนก่อนที่จะเทลงในภาชนะตวงนะครับผมก็ วัดเอาตามปริมาณนะครับ สี่ต่อหนึ่ง นะครับผม สีสี่ส่วน hard thinner หนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับทินเนอร์ ไม่ว่าจะเป็นทินเนอร์ ทู เค หรือทินเนอร์ลูไซต์อะคริลิกก็ได้นะครับผม แต่อย่าใช้ทินเนอร์ สาม เอ นะครับ ทินเนอร์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังข้นเกินไป เราสามารถที่จะขยับขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม สำหรับหัวกา บางท่านอาจจะเล็ก อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็อาจจะพ่นไม่ออกนะครับ ก็นำไปพ่นที่ชิ้นงานนะครับ สองเที่ยวนะครับ แต่ระยะแต่ละเที่ยวก็จะเว้นอยู่ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับผม ก่อนที่จะพ่นบนชิ้นงานเราก็ควรนะครับ ควรจะ เช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำยาเช็ดคราบหรือว่าน้ำยาซิลิโคนออฟไปก่อนนะครับผมเพื่อ ชะล้างสิ่งคราบคราบสกปรกที่อาจจะติดอยู่บนชิ้นงานนะครับผม หลังจากนั้นรอแป๊บเดียวครับประมาณห้านาที น้ำยา น้ำยาน้ำยาเช็ดคราบก็จะได้ระเหยแห้งออกไปแล้วทีนี้เราก็มาลูบฝุ่นแล้วก็พ่นได้เลยนะครับคุณผู้ชม การยกตัวอย่างการขัดแล้วก็พ่นสีรองพื้น ผมก็จะยกตัวอย่างแค่แถบเดียวนะครับ เพราะว่ามันยังจะมีหลังคาฝากระโปรงแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะทำใน step เดียวกันนะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปยืดยาวมากเกินไปก็จะมาสาธิตฝั่งเดียวนะครับคุณผู้ชม ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมสำหรับเอ่อ honda prelude คันนี้ก็ยังเหลือ <laughs> ลูบน้ำสีรองพื้นแล้วก็พ่นสีจริง แล้วก็เดี๋ยวขัดยาต่อไปนะครับ ก็ติดตามกันยาวๆนะครับ คุณผู้ชม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะ นี่ <laughs> ตามกระแสด้วยนะ <laughs> ช่วงนี้เดินไปไหนมาไหนก็จะได้ยินแต่นะจ๊ะนะจ๊ะนะ <laughs> สักพักหนึ่งก็จะมีอะไรอีก ปงลางปงลาง เสียงกุญแจหล่นปงลาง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 โอ้ย <laughs> นี่นะครับคุณผู้ชมก็ยังเหลือหลังคาฝากระโปรงแถบข้าง อันนี้ก็ผมก็จะขัดพ่นไปตาม step แต่ว่าไม่ขอถ่ายทำตัดคลิปแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็น step เดียวกัน มันจะทำให้คลิปยาวมากเกินไปนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมก็เดินมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การรับชมติดตามมาด้วยดีโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์กำลังใจชี้แนะแนะนำวิธีการขั้นตอนต่างๆนะครับผมผมจะนำคำชี้แนะทุกๆท่านทุกๆคอมเมนต์เพื่อไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ ให้ผลงานออกมาได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ คุณผู้ชม ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ไปแล้วนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ